บ้านร้างสุดสยอง ณ หมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขา มีบ้านร้างหลังเก่าที่เล่าขานกันว่าเคยเกิดเหตุฆาตกรรมโหดร้าย บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี ผู้คนต่างหวาดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะมีข่าวลือว่าวิญญาณของเหยื่อยังคงวงเวียนอยู่ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ด้วยความอยากลองของตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านร้างแห่งนี้ ทันทีที่พวกเขาเปิดประตูบ้าน เสียงลมหอนดังก้องไปทั่ว บรรยากาศภายในมืดมิดเต็มไปด้วยฝุ่นละออง พวกเขาเริ่มสำรวจบ้าน กลิ่นเหม็นอับโชยมาแต่จมูก เสียงฝีเท้าดังก้องไปมาราวกับมีใครบางคนเดินตามพวกเขาอยู่ จู่ๆไฟฉายของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นก็ดับลงบรรยากาศอึดอัดน่ากลัวขึ้นทุกที ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังก้องขึ้น หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นล้มลงกับพื้น กลิ้งไปมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเพื่อนๆของเขาเปิดไฟฉายส่องดูพวกเขาก็พบกับรอยแผลเวอะหวะบนร่างกายของเพื่อน รอยแผลนั้นเหมือนกับรอยแผลของเหยื่อฆาตกรรมในอดีต พวกเขาตกใจกลัว รีบวิ่งหนีออกจากบ้านร้าง แต่ประตูบ้านกลับล็อกตาย พวกเขาถูกขังอยู่ในบ้านร้างนั้น เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความสยองขวัญ หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนึกขึ้นได้ว่าเคยได้ยินมาว่า วิญญาณของเหยื่อต้องการความช่วยเหลือ เขาจึงจุดธูปเทียนและกล่าวขอขมาโทษกับวิญญาณ ทันใดนั้นประตูบ้านก็เปิดออก พวกเขาสามารถหนีออกมาจากบ้านร้างนั้นได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาไม่กล้ากลับไปที่บ้านร้างอีกเลย และรู้ว่าเรื่องราวของบ้านร้างนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขานแต่เป็นเรื่องจริงที่น่ากลัว